น้ำเริ่มลงแล้วพี่น้อง น้ำลงก็ลงซาซาซาพี่น้อง หญ้าตายเบิดพี่น้องแล้วก็ขี้ตมบัดนี้เฮ็ดจั่งใดล่ะหม้องเลี้ยงงัว เลี้ยงควายพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ เหลือแต่ขี้ตม น้ำก็บกแล้วแต่ว่าหันนะบกบ่เบิดพี่น้องโพ้ทางใต้ยังเป็นน้ำอยู่ แต่ว่าซุมมันแห้งเทิงๆนี่ก็เป็นตมซั่วสิอัน หญ้าซั่วสิมาขึ้นใหม่พี่น้อง ก็สิได้ไปตัดหญ้าแพงโกลาซุมที่มันบ่ตายพี่น้องมาหว่านใส่แล้วเอาไม้มาลูบให้มันติดตมให้มันซอยมันพี่น้อง ซอยให้หญ้ามันหนา เพราะว่าน้ำท่วมโดน น้ำท่วมเป็นเดือนพี่น้อง แต่สิให้ตายซะเลยบ่ตายดอก แต่ว่าบัดนี้มันอาจสิขึ้นมาใหม่มันก็สินานที ให้มันนานทีแล้วมันก็สิบ่ได้ให้งัวพี่น้องให้ควาย แต่ว่าเราก็อยากซอยมันก็ไปตัดหญ้าแพงโกลาสิแก่ๆเอามาหว่านใส่น้ำนี่หว่านใส่น้ำขี้ตมนี่ ก็เอาไม้มัดใส่เชือกแล้วก็ดึงให้มันรีด หญ้าทั้งหญ้าเก่าหญ้าใหม่เนี่ยรีดลงใส่ตม ให้เพิ่นตั้งหน่อใหม่พี่น้อง อันนี้ก็ ซั่วสิเบิดแห้งซั่วสิแห้งเบิดน้ำหญ้าอันหญ้าอันน้ำข้างใต้นี่ก็สิใช้ เวลาเป็นอีกอาทิตย์พู้นล่ะ เราก็ตัดมาหว่านซุมมันแห้งข้างเทิงนี่ก่อน เพราะว่าผมปรับให้มันเอียงลงข้างใต้พี่น้องปรับให้มันเอียงลงไปพู้น ดินอยู่นี่3 ไร่ ปลูกหญ้าไว้ให้เลี้ยงอัน ควายเลี้ยงงัวมันแต่ว่าน้ำมาท่วมมันก็บ่ได้เลี้ยงคือเก่านั่นแหล้วอันเฮ็ดนาก็ได้ข้าวอยู่ ได้ข้าวหลายเติบอยู่นา3 ไร่นี่ก็ได้ แต่ว่าฝั่งทางภูนี่ภูห้วยนี่ก็หญ้า น้ำมันบกแล้วก็หญ้าก็เริ่มขึ้นอยู่ ก็เห็นหญ้าเขียวๆพอได้เล็มอยู่ แต่ว่ามันก็สิบ่หลายบ่คือไร่นาไร่นามันเป็นไร่เป็น2-3 ไร่เนาะ อันเทิงภูนี่ก็บ่กี่อันนะ บ่กี่อัน บ่ฮอดไร่ ก็เป็นคูไปนี่ละพอได้เล็มยามมื้อแลง ปล่อยมายามมื้อเช้าก็ตัดหญ้าหญ้าสวนเทิงๆก็น้ำก็ขาดแล้วล่ะ แต่ว่าหญ้ามันยังมีคราบตมอยู่ มันก็กินบ่ดีคืออันหญ้าอัน บ่มีคราบตมคราบน้ำแกงพี่น้องดำๆก็บ่มีก็อดกินไปซะก่อน นี่ล่ะพี่น้อง ยามมื้อแลงมา เลี้ยงไปจั่งซี้ล่ะ ซ้ำหญ้ามันขึ้นพี่น้อง ซ้ำหญ้าได้หญ้ามันขึ้น ทางพุ่นก็ยังดำยังอยากดำๆอยู่พี่น้อง อันที่มันแห้งโดนแน่มันก็เขียวอยู่ แต่ว่าลงไปทางพุ่นก็ยังเป็นคราบอย่างเหลืองๆดำๆอยู่ อันมื้อนี้ก็ ยังอยู่ประมาณครึ่งแข้งนี่ล่ะพี่น้อง ประมาณครึ่งแข้ง ควายนอนก็เพียงครึ่งตัวควายพุ่นล่ะ แต่ว่าก็สิพยายามฟื้นฟูมัน หน้าแล้งบ่มีปัญหาเรื่องหน้าแล้ง เพราะว่าอยู่ใกล้ห้วยพี่น้อง นี่คือห้วย หน้าแล้งเฮาก็สูบน้ำห้วยมาใส่ ก็พอได้กินอยู่หน้าแล้งน่ะ บ่อึดดอกหญ้า ได้ขายพุ้นละ แต่หน้าฝนเขาก็จั่งซี้ล่ะ คือเห็นนั่นล่ะพี่น้อง หน้าฝน ที่มันต่ำ มันอยู่ใกล้ห้วย ก็จั่งซี้ล่ะ อดเอา บ่กี่เดือนดอก จักหน่อยก็ได้เกี่ยวข้าวออกนี่ก็บ่อึดได้หญ้า นาท่งหญ้าหลายอยู่ หน้าแล้งน่ะหญ้าหลาย สู้ไปซะก่อน ที่มันต่ำโพด เฮาสิถมขึ้นก็บ่ไหวพี่น้อง มันใช้ทุนหลาย มันบ่คุ้ม มันบ่คุ้มพี่น้อง บ่คุ้ม เฮาสิถมขึ้นบ่คุ้ม ก็ให้เป็นตามธรรมชาติ เลี้ยงหน้าแล้งเอา เพราะว่าไฮ่ใดมันอยู่สูง เฮาก็ปลูกหญ้าใส่เอาไว้ให้กินหน้าฝน ก็มีอยู่ซุมมันสูงก็บ่หลายพี่น้อง แต่ว่าซุมน้ำท่วมน่ะมันหลาย เนี่ยพี่น้อง ปัญหาเรื่องอันควาย เรื่องควายอึดหญ้า ก็บ่แม่นอึดนำที่เฮาบ่เตรียมการเด้ ก็เตรียมการไว้อยู่ แต่ว่ามันปัญหาเรื่องภัยธรรมชาติพี่น้อง ฝนตกลงมาน้ำมันก็ขึ้น มันอยู่ใกล้ห้วยธรรมดา นี่เล็มไปจั่งซี้ล่ะ สุกก็ได้ เดี๋ยวจักหน่อยมันอีกบ่กี่เดือนดอก มันก็สิได้เกี่ยวข้าวออกแล้วนี่ อันได้เกี่ยวข้าวออกก็สิสำบายดอก เอาไล่กันบัดนี้ บ่มีเวียก แล่นไล่กัน เล็มไปจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เล็มมันแนวนี้ล่ะ เล็มอยู่แถวนี้ล่ะ นี่ก็พอได้เล็มอยู่ มันก็บ่คักคือเฮาหญ้าแบบยาวๆแล้วเนาะ หญ้ามันเหี้ยน ก็ไคกว่าบ่มีอยู่ ที่มันบ่หลายคือเขาเจ้าพี่น้อง ที่มันบ่สูงคือเขาเจ้า ผู้เขาเจ้ามีที่เป็นพันไร่ 100 ไร่ 20 ไร่ 30 ไร่ โอ้ เขาเจ้าสนุกเลี้ยง อันนี้ก็อยากเลี้ยง มักสัตว์ แต่ว่ามันหันที่เฮาบ่ประกอบพี่น้องเอ้ย จักสิว่าจั่งใด แต่ว่าเฮ็ดแนวอื่นมันก็บ่คือกับเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย เฮาค้าขายบ่เป็นพี่น้อง ไปธุรกิจอย่างอื่นบ่ได้ ก็เฮ็ดกับสัตว์นี่ล่ะ เฮ็ดอยู่กับสัตว์มันเคยมาแต่น้อยพี่น้อง เลี้ยงมาก็ผูกพัน ก็บ่อยากไปไส เข้าในเมืองในนาก็ไปบ่เป็น ไปก็สิไปรับจ้างเพิ่นคือเก่า ก็สู้เฮาเฮ็ดธุรกิจเจ้าของ เฮ็ดเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย เฮ็ดเกษตร เฮ็ดไร่ใส่นาไปจั่งซี้พี่น้อง เลี้ยงงัวเลี้ยงควายไป พอได้ขี้มันใส่นาแหน่ ได้ขายนำ โตมันก็ขายปีละเทื่อ ปีละโตสองโตไปพี่น้อง อยู่ไปแบบ อยู่แบบชนบท บ่ได้ทะเยอทะยานที่สิอยากเป็นมหาเศรษฐีดอกพี่น้อง อยู่ไปแบบเลี้ยงไป อยู่กับไฮ่กับนา เพราะว่าเฮาเกิดมาจั่งซี้เด้ เฮาบ่ได้เกิดอยู่ในกองเงินกองทอง บ่ได้เกิดอยู่ป่าคอนกรีตพี่น้อง เกิดอยู่ป่าธรรมชาติ บ่ร่ำบ่รวยก็ซ่างมันดอกพี่น้อง ขอให้อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับไฮ่นำนานี่ ก็พอใจแล้วเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคนเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย เลี้ยงเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดเกษตรนี่ อยู่จั่งซี้ละ บ่เป็นหนี้เป็นสินก็มีความสุขอยู่ ถ้าเป็นหนี้เป็นสินก็โอ้ยลำบากเด้พี่น้อง ช่วงนี้ราคาของทุกสิ่งทุกอย่างแพง แต่ว่าเรื่องของเกษตรนี่ก็ งัวควายนี่ก็บ่แพงปานใด ราคาก็ตกต่ำอยู่ ช่วงนี้พี่น้อง รายได้อย่างอื่นก็บ่มีเด้ แต่เฮามีรายได้ทางเดียวนี่ล่ะ มีรายได้ทางเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย เฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่ล่ะ อย่างอื่นก็บ่มีดอก เพราะว่าเฮาก็บ่แม่นนักธุรกิจ พอสิไปมีปัญญา พอสิไปเฮ็ดคือเขาเจ้าพี่น้อง เฮ็ดจั่งซี้ล่ะ เฮ็ดแนวไผแนวมัน แนวถนัดของไผของมัน คันเฮ็ดได้ เฮ็ดที่แนวเฮามัก เฮาก็มีความสุข เฮาไปฝืนชะตาบ่ได้พี่น้อง ไปฝืนธรรมชาติบ่ได้ เฮามักแบบนี้ก็เฮ็ดไปจั่งซี้ ความรู้เฮามีอยู่ส่ำนี้พี่น้อง ความรู้เฮาบ่มีอย่างอื่น บ่เป็นผู้รับเหมา บ่ได้เป็นพ่อค้านายทุนใหญ่ๆ บ่แม่น นี่ ความรู้มีส่ำนี่ เฮ็ดนำงัวนำควายนี่ ก็อยู่ไปตามความรู้ส่ำเฮานี่ คันบ่มีคนมีความรู้ส่ำเฮานี่ก็บ่ได้เฮ็ดงัวเฮ็ดควายเด้พี่น้อง ก็ไปเฮ็ดแนวอื่นเบิด ก็แล้วแต่ผู้ใดมักมันเด้อพี่น้องเด้อ มักไผมักมัน ผู้เขาเจ้ามีทุนเขาเจ้าก็เฮ็ดฟาร์มใหญ่ๆ เลี้ยงควายสายพัฒนาแบบอลังการโลด เฮาก็ทุนบ่หลายก็เลี้ยงบ้านๆ ไปนี่ ค่อยพัฒนาไปเอาพี่น้อง ก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้อง มื้อนี้มาจ่มให้ฟัง มาเล่าให้ฟังพี่น้อง ก็บ่มีหยังหลายดอก ปล่อยควายเล่นยามมื้อแลงหากินหญ้าก็เว้าให้ฟังธรรมชาติพี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ